สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ด้านหน้าของ Clark Museum นะครับหรือว่าพิพิธภัณฑ์คลาร์กนะฮะก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ของที่คลาร์กเนี่ยครับแล้วก็จะ มีเรื่องราวเกี่ยวกับพวกฐานทัพอากาศนะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้ในอดีตเนี่ยเคยเป็น ฐานทัพอากาศของกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับก่อนที่ปัจจุบันเนี่ยจะใช้ในเรื่องของกองทัพอากาศเกี่ยวกับประเทศ Philippins นะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณทางเข้าด้านหน้าด้านบนนี่จะเป็นภาษาตากาล็อกนะครับส่วนด้านล่างนี่ก็เป็นภาษาอังกฤษครับ Clark Museum เอาครับเดี๋ยวเราเข้าไป ชมบรรยากาศกันแบบใกล้ๆครับตรงด้านหน้าประตูก็สำหรับสถานที่แห่งนี้เนี่ยเขาจะเปิดให้เข้าชมทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะฮะแล้วก็จะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็นครับจะปิดทุกวันจันทร์นะฮะแล้วก็จะปิดทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยนะครับก็คล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์ในเมืองไทยบ้านเราตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้านะครับก็คือ entrance นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางออกนะฮะ ส่วนด้านนู้นนี่รู้สึกว่าจะเป็นโรงละคร4มิตินะครับการจะเข้าชมนี่ก็ต้องเสียเงินนะครับสำหรับ ค่าเข้าชมของ Clark Museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์คลาร์กเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณ200เปโซนะครับหรือประมาณ125 บาทนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในของพิพิธภัณฑ์คลาร์กพร้อมกันครับ เอาครับตอนนี้นี่ผมก็เข้ามาอยู่ด้านภายในพิพิธภัณฑ์คลาร์กเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะเป็นภาพของ พวกบรรดานกสายพันธุ์ต่างๆที่สามารถพบเห็นได้บนเกาะลูซอนในประเทศ Philippins นะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายไล่ไปเลยนะครับสำหรับนกสายพันธุ์ต่างๆนะฮะ ก็เกาะลูซอนเนี่ยก็จะเป็นที่ตั้งของกรุงมะนิลาซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศ Philippins นะฮะ นะครับก็จะมีนกหลากหลายสายพันธุ์นะฮะ แล้วก็ที่เกาะลูซอนเนี่ยก็จะมีเป็นจุดของเมืองท่องเที่ยวอย่างนาขั้นบันไดบานาเวนะครับ แล้วก็มีเมืองบาเกียวนะครับเมืองมรดกโลกอย่างวีกันนะครับรวมไปถึงที่แองเกเลสซิตี้แล้วก็พิพิธภัณฑ์คลาร์กแห่งนี้นะฮะ ก็สำหรับราคาค่าเข้าชมเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าเสียประมาณ200เปโซนะแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะ ก็นี่จะเป็นหน้าตาของตั๋วค่าเข้าชมพิพิธภัณฑ์คลาร์กนะฮะถ้าเลือกชมเฉพาะในส่วนของพิพิธภัณฑ์อย่างเดียวเนี่ยก็จะเสียอยู่ที่ประมาณ100เปโซ ตีเป็นเงินไทยนี่ก็ประมาณ 60 บาทนะครับ แต่ถ้าเลือกชมจุดของโรงละคร 4 มิติ หรือว่า 4D Theater เนี่ย ก็จะเสียประมาณ 200 เปโซ หรือประมาณ 125 บาท ผมนี่ก็เน้นประหยัดนะฮะ ก็เลือกชมแค่จุดของพิพิธภัณฑ์อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าโรงละครเนี่ยเขาจะไม่ได้ฉายตลอดนะฮะ เขาจะฉายเป็นรอบนะครับ รอบต่อไปเนี่ยรู้สึกว่าจะฉายตอนประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะครับ จะฉายประมาณ 4 รอบต่อวันนะฮะ เนี่ยก็จะเป็นภาพวาดเกี่ยวกับภาพศิลปะนะครับ แล้วก็ด้านตรงนี้นี่ก็จะเป็นแผนที่ของ Philippines นะ เส้นทางการบินนะครับ จาก พื้นที่ต่างๆนะมาที่คลาร์กนะ เพราะว่าพื้นที่ของคลาร์กเนี่ย ในอดีตเนี่ยเคยเป็นฐานทัพอากาศเก่าของกองทัพสหรัฐนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยก็ใช้ในเรื่องของกองทัพอากาศของประเทศ Philippines นะฮะ ในยุคก่อนนี่ก็เป็นทั้งของสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยในช่วงสงครามโลกเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นี่ก็จะเป็นพื้นที่ของจักรวรรดิญี่ปุ่นนะครับ ในยุคสงครามมหาเอเชียบูรพาหรือว่าสงครามโลกครั้งที่2นะฮะ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นพวกภาพผลไม้นะฮะ ที่ปลูกกันอย่างมากมายบนเกาะลูซอนในประเทศ Philippines นะครับ แล้วก็จะมีภาพของภูเขานะฮะ ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะชื่อภูเขาอารยัตนะครับ นอกจากภูเขาอารยัตเนี่ยก็จะมีภูเขาปินาตูโบนะครับที่อยู่ บริเวณใกล้ๆกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นสองภูเขาที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะ แล้วก็จุดด้านนี้นี่ก็จะเป็น ภาพของซากก้อนหินหรือว่าซากวัตถุโบราณนะที่ถูกขุดแล้วก็ค้นพบเจอในพื้นที่ของเกาะลูซอนตอนกลางเนี่ยฮะ พื้นที่ตรงนี้นี่ก็จะตั้งอยู่ห่างจากกรุงมะนิลาประมาณ 80 กิโลเมตรนะครับ ขึ้นมาทางตอนเหนือนะฮะ จะใช้เวลาในการเดินทางหรือว่านั่งรถเนี่ยมาประมาณเกือบๆ2ชั่วโมง ก็ไม่ไกลกันมากนะครับ ห่างกันประมาณ 80 กิโล นะครับ เซ็นทรัลลูซอนนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ของ ตอนกลางของเกาะลูซอนนะครับ ผมก็เน้นให้ดูเรื่องของรูปภาพนะครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับ ภูเขาไฟระเบิดนะฮะเนี่ยกำเนิดของ2ภูเขาไฟครับ Birth of Two Volcanoes นะฮะ อันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ล้วนๆเลยนะครับ บริเวณพื้นที่ของตอนกลางของเกาะลูซอน นะครับเดี๋ยวเรามาชมจุดตรงนี้กันว่าจุดตรงนี้นี่ก็จะเป็น เรื่องราวของกลุ่มชาติพันธุ์นะฮะที่อาศัยอยู่บนเกาะลูซอนนะครับ ก็จะเป็น กลุ่มชาติพันธุ์ที่เขาเรียกว่าชาวเผ่า The Aeta นะครับ เนี่ยครับ The Aeta People นะฮะนี่ก็คือพวกบรรดาหน้าตาของบรรดาชนเผ่าชาวเอตานะฮะ ตรงนี้นี่ก็อาศัยอยู่บริเวณภูเขาพินาตูโบนะครับสำหรับชาวเอตัสหรือว่าเอตานะฮะ ก็จะเป็นพวกบรรดาชาวเผ่าที่ ลักษณะเนี่ยผมว่าอาจจะคล้ายๆพวกเงาะป่าซาไกของทางโซนภาคใต้บ้านเรานะฮะ นี่ครับผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เด็กนะครับผู้หญิงนี่ก็ไม่ได้มีการ นุ่งเป็น ปกปิดพวกหน้าอกนะครับจะมีการเปลือยหน้าอกเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ของบรรดาชาวเผ่าเอต้านะฮะ เนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นมีทั้งพวกธนูลูกดอกนะครับ ก็จะเป็น อาวุธที่ใช้ในการดำรงชีพแล้วก็ในการล่าสัตว์เพื่อดำรงชีวิตของพวกเขาในแต่ละวันนะฮะ แล้วก็ด้านนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ภาพของการแต่งงานของบรรดาชาว Philippines นะฮะ ก็ผู้คนชาว Philippines เนี่ยมีประมาณทะลุ100 ล้านคนไปแล้วนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นชาวคริสต์ที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะฮะ เนี่ยครับก็จะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของ ภาพ รูปปั้นของงานแต่งงานของบรรดาชาว Philippines นะฮะ เข้ามาตรงจุดด้านนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ประเพณีแล้วก็งานเทศกาลของชาว Philippines นะฮะ นะครับตรงนี้นี่ก็กูรันดาวนะครับ Religious Dance Ritual นะฮะ นะครับก็จะมีการแห่รูปปั้นของพระเยซูนะฮะ นะครับก็ สังเกตเห็นนะว่าชาว Philippines เนี่ยจะค่อนข้างมีความเชื่อแล้วก็ มีความผูกพันกับทางศาสนาคริสต์เป็นอย่างมากเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะได้รับ อิทธิพลแล้วก็อารยธรรมมาจากทางตะวันตกซะเยอะนะครับเพราะว่า Philippines ในสมัยอดีตเนี่ยเคยตกเป็นเมืองขึ้นของสเปนอยู่หลายร้อยปีนะครับต่อมาเนี่ยก็ถูกควบคุมดูแลโดยสหรัฐอเมริกานะครับก็ได้แนวคิดแล้วก็การใช้ชีวิตวิถีชีวิตศาสนาความเชื่อจากทางตะวันตกมาซะเยอะนะฮะเป็น ประเทศหนึ่งเดียวในภูมิภาคอาเซียนนะครับที่ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยนับถือศาสนาคริสต์นะครับ อย่างในโซนอาเซียนบ้านเราเนี่ย ประเทศไทยประเทศลาวกัมพูชาเวียดนามพวกนี้เนี่ยแล้วก็พม่าเนี่ยจะนับถือศาสนาพุทธเป็นศาสนาหลักนะฮะ ส่วนทางด้านของมาเลเซียบรูไน อินโดนีเซียเนี่ยก็จะนับถือศาสนาอิสลามนะครับส่วนทางด้าน Philippines เนี่ยผู้คนส่วนใหญ่ก็จะนับถือศาสนาคริสต์เป็นศาสนา หลักของชาติเขานะครับ นี่ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับ เทศกาลของ Philippines นะ เนี่ยครับก็จะมีเป็นรูปปั้นเรื่องราวต่างๆนะรูปภาพตุ๊กตานะครับนักบุญนะครับ แล้วก็พวก สิ่งของที่จะนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับทางศาสนาคริสต์นะครับ เนี่ยภาพของ งานเทศกาลนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ สัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์หรือว่า Holy Week นะเขาจะมีเป็นงานเทศกาล ของแต่ละพื้นที่นะครับเนี่ยครับก็จะมีการนำไม้กางเขนมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการที่ใช้ในเกี่ยวกับทำพิธีทาง เกี่ยวกับศาสนาแล้วก็เทศกาลนะ ผู้คนนี่ก็จะได้สนุกสนานเพลิดเพลินนะครับแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับ ทางเทศกาลแล้วก็ศาสนานะครับ ส่วนด้านนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การทำพวกงานเครื่องปั้นดินเผานะฮะพวกงานฝีมือ ที่สามารถพบเห็นได้ในประเทศ Philippines นะก็คล้ายๆกับบ้านเรานะก็จะมีพวกเป็นเครื่องปั้นดินเผาภาชนะต่างๆนะครับ เนี่ยก็หลายสิ่งหลายอย่างนี่ก็มีความน่าสนใจนะฮะ เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องงานฝีมือนะบริเวณจุดด้านนี้นะครับ เมื่อกี้นี่จะเป็นพวกการปั้นพวกเครื่องปั้นดินเผาอย่างหม้อแล้วก็ภาชนะต่างๆพวกโถต่างๆนะฮะ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งงานฝีมือนะฮะ ก็เป็นงานฝีมือที่ถูกรังสรรค์โดยช่างชาว Philippines นะครับ เนี่ยผมก็จะให้ชมกันไปเรื่อยๆนะสำหรับ จุดของงาน handmade หรือว่างานพวก สร้างสรรค์ผลงานด้วยฝีมือของบรรดาช่างชาว Philippines ครับตรงนี้นี่ก็มีการทำเป็นรูปสัตว์นะครับอย่างเช่นแมวสุนัขนะ อ๋อตรงนี้รู้สึกจะเป็นสุนัขนะตรงนี้รู้สึกน่าจะเป็นสิงโตนะครับภาพงานแกะสลักหินอ่อนนะฮะ การแกะสลักเป็นรูปต่างๆนะครับคนชาวนาขี่ควายรูปกบนะครับ เนี่ยครับเขาเรียกว่าเป็นงาน handmade หรือว่างานฝีมือนะฮะ ส่วนจุดบริเวณด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุดของแนวแฟชั่นนะฮะ ที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเสื้อผ้าของสุภาพสตรีนะครับ นะครับก็มีหลากหลาย ให้ได้ชมกันเลยนะครับสำหรับเสื้อผ้าของสตรีนะฮะ นะครับเสื้อผ้าของสตรีที่เน้นในเรื่องของแฟชั่นก็เป็นอีกหนึ่งงาน handmade แล้วก็งานฝีมือของบรรดาผู้คนชาว Philippines เนี่ยฮะ เอาครับนี่ก็จะเป็นจุดบริเวณชั้นแรกที่ผมถ่ายคลิปให้ได้ชมกันนะครับบริเวณจุดของพิพิธภัณฑ์คลาร์กเนี่ยยังมีจุดอื่นๆที่น่าสนใจให้ได้รับชมกันนะฮะเอาครับเดี๋ยวเราไปติดตามบริเวณจุดอื่นๆบริเวณพื้นที่ของพิพิธภัณฑ์คลาร์กกันต่อครับ เอาครับส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ นำเสนอรูปภาพนะฮะ ก็เขาเขียนว่าเป็นแกลเลอรี่นะฮะก็เน้นๆก็คืองานรูปภาพนะครับ นี่รู้สึกว่าจะเป็นรถที่น่าจะถูกใช้ในช่วงยุคสงครามนะ นะครับเป็นรถ train trolley นะครับในช่วง ปี 1900 นู่นนะครับ ก็มีคำเขียนว่าห้ามนั่งนะหรือว่า do not sit นะฮะ เนี่ยครับลักษณะนี้ก็มีเป็นคันโยกด้วยนะ ก็เป็นรถเก่าแก่นะครับมีอายุนี่ไม่ต่ำกว่า100 ปีแล้ว Excellent Training Terrain นะฮะ นี่ครับภาพเกี่ยวกับเรื่องราว ในประวัติศาสตร์นะครับเรื่องราวของการรบนะครับนี่ครับ Battle of Guincoa Bulacan นะฮะ นี่เป็นภาพจากในช่วงวันที่ 23 เมษายนของปี 1899 นะฮะ นี่ครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไว้ครับพื้นที่ของคลาร์กตรงนี้เนี่ยเคยเป็นพื้นที่ของฐานทัพอากาศเก่าของกองทัพสหรัฐอเมริกานะฮะเนี่ยก็ยังมีภาพของเป็นเครื่องบินรบ ก็คล้ายๆกับพวกเฮลิคอปเตอร์นะฮะ เนี่ยครับก็ตรงนี้นะครับ beginning หรือว่าจุดเริ่มต้นของฐานทัพ Airfield นะฮะ เนี่ยภาพเก่าในอดีตครับ ก็เป็นภาพขาวดำนะในสมัยยุคก่อนของที่คลาร์กเนี่ยครับซึ่งเป็นอดีตฐานทัพ ของสหรัฐอเมริกาก็เป็นพวกฐานทัพอากาศนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยทางด้านของฐานทัพอากาศคลาร์กหรือว่าสนามบินคลาร์กเนี่ยก็ถูกใช้ในเชิงพาณิชย์แล้วนะครับแต่ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับสนามบินอู่ตะเภาของบ้านเรานะฮะก็คือแบบไม่ได้มีเส้นทางการบินที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการ ใช้ในเชิงพาณิชย์อะไรมากมายนะครับ เนี่ยกองทัพ แล้วก็ภาพของเครื่องบินรบนะครับ US Air Force ก็เป็นกองทัพของสหรัฐอเมริกานะครับ ปัจจุบันเนี่ยอเมริกานี่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ปัจจุบันนี่ก็อยู่ในการดูแลของกองทัพอากาศ Philippines นะฮะ นี่ก็มีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นี่อยู่หลากหลายรุ่นนะ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโมเดลจำลองนะฮะ ของ เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ใครที่ชอบเรื่องราวของเกี่ยวกับสงครามหรือว่าเครื่องบินนี่น่าจะถูกใจนะครับสำหรับพิพิธภัณฑ์คลาร์กแห่งนี้นะ แล้วก็บริเวณด้านภายในนี่ก็จะมีเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ Phantom Star Lifter นะฮะ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นกระบอกปืนนะครับ ก็เป็นปืนขนาดยาวนะฮะ นะครับก็เป็นบรรยากาศบริเวณโดยรอบนะของ ด้านภายในพิพิธภัณฑ์นะฮะ ก็นี่จะเป็นอาวุธปืนแล้วก็ พวกสิ่งของที่ใช้ในสมัยช่วงสงครามนะครับ แล้วก็เรื่องราวของรูปภาพนะฮะ
Messages.
นะครับก็จะมีผู้คนเข้ามาชมบรรยากาศกันอยู่เรื่อยๆครับสำหรับ ด้านภายในของพิพิธภัณฑ์นะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นชุดหรือว่าเครื่องแบบของนักบินนะฮะ นี่ครับก็มีการติดธงเป็นธงชาติสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ก็สังเกตนะว่านักบินเนี่ยจะมีการสวมหมวกแล้วก็มีการสวมแว่นตานะฮะ นี่ก็จะเป็นเครื่องแบบอย่างเป็นทางการของ นักบินของกองทัพสหรัฐนะฮะ นี่ก็จะเป็น จุดของเครื่องบินรบนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นบรรยากาศของ เป็นโมเดลจำลองด้านภายในเนี่ยนะฮะ ก็จุดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดของแกลเลอรี่หรือว่ารูปภาพนะครับ หมวกนะครับ เครื่องแต่งกายนาฬิกา โทรศัพท์ในสมัยอดีตนะครับ มีเป็นกล้องถ่ายรูปนะฮะ นะครับกล้องถ่ายรูป ก็เป็นสิ่งของที่ใช้กันจริงๆในช่วงยุคสงครามนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดของอาวุธอีกเช่นเดียวกันนะฮะ ก็ถือว่ามีอะไรให้ได้ชมกันเยอะนะครับ ทางด้านของพิพิธภัณฑ์คลาร์กนะครับ ราคา 100 เปโซนี่ผมว่าก็ค่อนข้างจะคุ้มค่านะ แต่ถ้าใครที่อยากจะชมจุดของ ที่เป็น ของโรงละคร 4 มิตินะครับ หรือว่า 4D Theater เนี่ยก็ต้องเสียอีกประมาณ 100 เปโซ นี่ก็เป็นภาพเรื่องราวของ ภูเขาไฟระเบิดนะครับก็เป็นภูเขาพินาตูโบนะครับ Damage to Central Luzon ใน เกิดเหตุการณ์ระเบิดหรือว่าในช่วงตอนกลางของเกาะลูซอนนะฮะ นี่ครับ เมาส์พินาตูโบนะครับ ก็เป็นภูเขาไฟแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของที่ Philippines ด้วยนะครับผู้คนก็จะนิยมไป ชมพวกยอดเขาไปปีนเขากันพวกนี้นะฮะก็นี่ก็เป็นภาพจำลองของภูเขาไฟนะครับ นี่ครับก็จะเป็นจุดของรูปภาพที่ เราสามารถ พบเห็นกันได้นี่ก็เป็นบริเวณจุดชั้นที่2ครับเอาครับเรามาชมบรรยากาศใน ส่วนอื่นๆที่เหลือของพิพิธภัณฑ์คลาร์กกันต่อครับ ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นภาพที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวของที่คลาร์กนะฮะ ด้านหน้านี่คือ Dinosaur Island นะครับ El Caballo นะครับเป็นฟาร์มม้านะ แล้วก็จะมีเป็นสวนสัตว์ด้วยนะครับ Zoocobia Fun Zoo นะครับ Clark Nature Park นะฮะ Nayong Filipino de Clark นะครับ Fontana Water Park หรือว่าสวนน้ำนะฮะ นะครับก็จะไล่ไปเลยครับสำหรับพื้นที่ของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะมีสนามกอล์ฟด้วยบ่อน้ำพุร้อนก็มีนะครับสนามแข่งรถครับ Clark International Speedway นะฮะ ก็จุดตรงนี้เนี่ยผมว่าไม่ค่อยได้มีความน่าสนใจเหมือนกับบริเวณจุดที่แล้วที่ผมถ่ายให้ชมนะฮะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นเกี่ยวกับภาพสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาจนถึงยุคปัจจุบันแล้วนะครับไม่ได้กล่าวถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตมากเท่าไหร่นะ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นโมเดลจำลองของเครื่องบินของสายการบินต่างๆนะตรงนี้นี่จะเป็นของ Emirates ส่วนด้านหลังตรงนู้นก็จะเป็นของ Cebu Pacific ซึ่งเป็นสายการบินในประเทศ Philippines เนี่ยครับ แล้วก็ภาพด้านหน้านี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะ เป็น US Memorial Cemetery นะครับเป็นสุสานของกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับ นะครับก็จะถ่ายไล่ให้ดูไปเลยนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอนุสาวรีย์ Monument of เป็นของอดีตน่าจะเป็นนายพลหรือว่านายพันเนี่ยครับจอห์นสโตนเซนเบิร์กนะฮะ แล้วก็ด้านนี้นี่ก็เป็น พวกหมวกผ้าพันคอนะครับ ถุงมือนะฮะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุดของภาพของ น่าจะเป็นอดีตพวกนายกเทศมนตรีของที่คลาร์กเนี่ยครับ ก็มีไล่ไปตั้งแต่อดีตเลยจนถึงยุคปัจจุบันเลยนะฮะ ก็จุดตรงนี้นี่ผมว่า ไม่ค่อยมีความน่าสนใจมากเหมือนกับ บริเวณจุดชั้นล่างหรือว่าจุดห้องที่แล้วที่ผมถ่ายได้ชมนะครับ ก็คงจะถ่ายคลิปบรรยากาศของพิพิธภัณฑ์คลาร์กให้เห็นกันประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่อยู่ไม่ไกลจากจุดของอังเกเลสซิตี้สามารถเข้าถึงได้ด้วยรถจี๊ปนี่นะครับหากเดินทางมาจากอังเกเลสซิตี้บริเวณถนนคนเดินเนี่ย ก็สามารถใช้รถจี๊ปนี่ได้ครับระยะทางจากจุดตรงนี้จะห่างจากบริเวณถนนคนเดินตรง แองเกเลสซิตี้เนี่ยประมาณ6กิโลเมตรนะครับก็นั่งรถจี๊ปนี่มาไม่ไกลครับใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับ แล้วก็ค่าโดยสารเนี่ยก็ไม่แพงด้วยจะอยู่ที่ประมาณราวๆ10กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับการมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์คลาร์กนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ให้ข้อมูลความรู้นะครับแล้วก็ประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับฐานทัพอากาศของที่คลาร์กในสมัยอดีตครับซึ่งเคยเป็นฐานทัพอากาศของ กองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ใช้ในเรื่องของกองทัพอากาศของ Philippines นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีสถานภาพเป็นสนามบินที่ใช้ในเชิงพาณิชย์ด้วยนะครับแต่อาจจะไม่ได้รับความนิยมหรือว่าแพร่หลายเหมือนกับสนามบินนินอยอาควิโนที่ตั้งอยู่ในกรุงมะนิลานะครับอันนั้นคือสนามบินนานาชาติแล้วก็ สนามบินหลักของประเทศ Philippins นะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์คลาร์กครับซึ่งตั้งอยู่ในประเทศ Philippins ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ